ว่าไงครับ
ขี้เบาๆหน่อยครับ มันหนวกหูครับ
นี่ขี้ใส่มือแล้วนะเราเอาไปวางไว้
เคี่ยวเบาหน่อย มีคนนอนหลับอยู่
ใครหลับอ่ะ
คุณแมงกะพรุนเนี่ย
ขอล้างตูดแป๊บนึงเด้อ
เสร็จยัง
ฮะ
มันหนวกหู
ล้างตูดแล้ว โอ้ขี้สีสวยนะวันนี้ เหมือนโดนัทเลยอะ โดนัทช็อกโกแลตอะ
นี่เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอ เรามาถึงจุดที่มาต้องมานั่งฟังพี่โยเข้าห้องน้ำเนี่ย
อะไรอ่ะถืออะไรนะ
ใครจะดูขี้บ้าง
ถืออะไรนะ เฮ้ย
เอาทำอะไร
จะเข้าห้องน้ำ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยเข้า
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเข้า
เป็นเดี๋ยวไม่เข้า
อันตราย
กิน
แก๊สโซฮอล์
กินก็ไม่ถ่ายออก
อายา เป็นอะไรปะเนี่ย อายา เป็นไร เป็นอะไรปะเนี่ย
มือมึงล้างขี้มาว่ะมึง
บ้าเหรอหนังมือกับหนังตูดก็เหมือนกันแหละ
ถ่ายอากาศออกไปก่อน
ฮะ
ให้มันสูดอากาศออกไปข้างนอกก่อน สูด
ไอ้เหี้ย แหมเอ้ยกูจะบ้าตายนะมึง โอ้โหย เอาหรือยังเร็ว
เอายัง
ง่วงอ่ะอยากนอนต้องเงียบเลย
โอ้ย โอ้ย
ทำไม
มี
แก๊ส ไข่
มีสัตว์
ใครตายในนี้เปล่า
เฮ้ยแกไข่เน่าเหรอเฮ้ย
เฮ้ย มีคนตายมีคนตายห้องน้ำ ใครตาย มีคนตายไม่คนก็หนูอ่ะ ใครตาย
ไปสู่อีกทีนะ
โอ้โหยัง มีคนตายแน่นอน
เฮ้ยกินปากป้านาเปล่าวะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ไปหายใจไปในนู้นเปล่า
เออ
อีป่าพูดอย่างนี้ตายโดยอัตโนมัติ
มีสารพิษอยู่ข้างใน
เฮ้ยข้างหลังโคตรที่ขู่เลยแต่ข้างหน้าแม่งเหี่ยวใช่ไหมไอ้เหี้ย ดูดิ
พี่ซื้อน้ำมาให้
ดูดิ โยข้างหลังไอ้ขู่แต่ข้างหน้าเหี่ยวเหี่ยว
ฮะ
ดูดิเนี่ยข้างหลังไอ้ขู่ไงแต่ข้างหน้าเหี่ยว
อ๋อ
ไม่ไหว
เดี๋ยวปิดไฟหนูเปิดไฟไว้เครื่องระบายอากาศไม่ทำงาน
อะไร เออเครื่องดูดให้ดูดก่อน
ไม่ไหว
นี่ไง
เมื่อกี้สีขี้สวยมาก
นี่ ไปเอาที่ฉีดไปไปฉีด ไป
ไม่ได้เหม็นขนาดนั้น
ไป เออ ไอ้เหี้ยไม่รู้อะไรของมันเป็น
ไม่ได้
โอ้ยมึงทำอย่างนี้นะกูจะคุยกับตำรวจหมดเลยนะเพื่อนพี่โนดเนี่ย
เออ
นี่ฉีดในห้องน้ำเอาไปฉีดในห้องน้ำ
เหม็นป้าก็เหม็น
มือก็ตัวเหม็นน่ะ
อืม
เดี๋ยวจะคุยพระสงฆ์พระสงฆ์จะเทศในวัดที่เขารู้เลย เขากวักมือเรียกบ้านเราหมด
อ๋อมันปิดจมูกก็ไม่ใช่
ใช่
อ้าม
ปิดจมูกฉีดเหรอ โหโยมทำรังเกียจขนาดหลานรังเกียจขนาดนี้เลยวะ
เอา
โยใส่แว่นนี้มันตลกนะเว้ยมันไม่ใช่แว่นไอ้นั่นของแก แว่นอะไรวะอะไรวะกันแสงอะ
เว้นสายตา
เออวันนี้บ้านสายตา ปวดตาไหมโยปวดตาไหม โยปวดตาไหมลูก
บท
เนี่ยของอาจารย์หมออาจารย์หมอกับป้าสายตาเดียวกันเลย
โอ้ยกลิ่นค่อนหอมนะ
เออ
ก็ใช้ของอาจารย์หมอได้ไง ไอ้เหี้ยมันแหมมันเอ
เฮ้ย้
ย
เดน
กูระเบื่อมากเลย
นั่งนี่นั่งนี่
เอายังเอาแล้วบอกนะ
นั่งนี่
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยมันจะเย็น ไอ้แม่งเอ้ย โอ้ยชีวิตกูเนี่ย ยัง
เอายัง
ไลฟ์สดยังอ่ะ
เจ๊ต้อย เจ๊ต้อยนั่งทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ยัง เครื่องนู้นอ่ะ ต้องไลฟ์สดนะจะบอกบ้านกันหมดเลยนะ
อุ้ยน้ำอะไรเนี่ย
เออน้ำหกแล้ว
เมื่อคืน
ใส่น้ำให้
เมื่อคืนคุณได้ไปดูลิเกมาใช่เหรอ แล้วคุณก็ได้แฟนมา
อามรุนทีดู อามเอาใหม่น้องอามมานี่ น้องอามรุนพี่หน่อย พี่จะแบบมันจะเป็นภาพแบบ มันจะเป็นภาพแบบว่าน้องอามปล่อยพี่ไปเลยนะรุนแบบดันปล่อยพี่ไปเลยนะมันจะเป็น
ไอ้ไป
ปล่อย
มันจะเป็นภาพแบบกล้องมันจะค่อยๆเข้าไปหาหน้าไปอ่ะ
ปล่อยปล่อยอ๋อ
เออ หนึ่งสองสาม ไม่ใช่ที่มันเอียง
ข่าวมันเบี้ยวเอาใหม่
มันเอียง โคตรหลอนเลย
จริงป่ะ จริงเหรอ
เขาเรียกไอ้นี่ เขาเรียกอะไรวะ
ขนลุก
ลุ้นดิ
เออจริงๆนะเวลา
ลุ้นดิ
ไปยาไปยาต้องมองตามกล้องนะ
เขาถ่ายทำหนัง
มองตามกล้องมองตามกล้องมองตามกล้อง มองตามกล้องไว้ มองตามกล้องไว้มองมอง มองตามกล้องนะ โดนบินแล้ว เจ๊ต้อยเจ๊ต้อยมองตามกล้องแป๊บนึง
มึงไม่ต้องมาเรียกกูอย่างนี้ พี่โนดนะเตรียมปืนกันหมดแล้ว
มองตามกล้องก่อนเจ๊
กูไม่มอง
มองก่อน
มึงมาสั่งอะไรทุกคนในบ้านอย่างนี้ล่ะ
เขาเป็นลูกน้องผมหมดเลยอ่ะ
โอ้โหยเขาเป็นพี่สาวทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยลูกน้องผม
เจ๊อย่าไปเชื่อมันนะ
เนี่ยลูกน้องผมนะเนี่ย
เออโอเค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 
มึงก็ตายโดยอัตโนมัติ
เจ๊เป็นคนเลี้ยงหมู่บ้านผมเจ๊ต้อง
เออ
เย้
ทำตามผมทุกอย่าง
ไอ้สัตว์
เออ
ด่า
มึงพูดอย่างนี้นะกูใช้พี่โนดยิงมึงนะพี่โนดกูมีปืนตลอด เพื่อนเยอะเลยมาบ้านกันทุกวันเลย
เดี๋ยวคอยลุ้นนู้นนะ
ชีวิตจริงนะบ้านกูนะจริงๆนะ
เดินเข้าไปฮะนี่เราให้พบกับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิด
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นไรผีเข้าผีเข้า
โหเจ๊ มันเขียนในนี่มันทับขาหนูเลย
ผีเข้าผีเข้าเหรอ
มึงนะกูจะบอกกับตำรวจชีวิตจริงนะ พระสงฆ์บอกจะเทศในวัดให้คนรู้
ไอ้คนเขียน ไอ้คนเขียนก็ไปดูไอ้ตากล้องก็แหม
เดี๋ยว
มึงทำกันอย่างนี้นะพี่โนกูมีปืนนะ
ฟืน
ปืน
อ๋อ
เดี๋ยวว่าแต่
ยิงมึงโดยอัตโนมัตินะพระสงฆ์สั่งเลย
เดี๋ยวว่าแต่ป้าตกใจเลย
ไอ้ตกใจแล้ว
<laughs> ตกใจ
บ้านกูตระกูลดีนะตำรวจมากันนั่งกันเยอะเลย
เดี๋ยวจบแล้วไปไปอะ คลิปนี้คือคลิปที่
เออ
ไม่มีสาระอะไรเลย
เออ
อาจจะมีคำหยาบ
คลิปนี้ ไร้สาระนิดนึง
อาจจะมีคำหยาบในตอนหน้าคลิปที่พี่โยพูดคำหยาบอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ที่บอกว่าขี้เหรอ
ใช่
ออก
อ๋อไม่เป็นไร
คำหยาบ
เผื่อเด็กๆดูอยู่
เออ อันนี้ต่ำกว่า18ไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ได้
18ลบเลย18บวก
ก็ให้ไปดูวันที่19แล้วกัน
19แทนโอเคโอเค เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะจ๊ะคนไหนที่มีดาวแล้วคือสมัครสมาชิกแล้วคนไหนสมัครได้จริงๆขวามือเป็นรูปตัว S สามารถกดเลือกสติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะ1 2นะจ๊ะอย่าเกิน3 4 5นะจ๊ะอย่ากดรัวนะจ๊ะถ้ากดรัวเดี๋ยวปิดกั้นช่องนะ
ไปเยอะ
ยังไงเราขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
ไม่สิ